วันนี้เรามาชมน้องควายเผือกกันนะคะทุกคนนี่คือน้องควายเผือกนะคะ ที่เขากำลังเล็มหญ้าหญ้าอ่อนๆในหน้าฝนขึ้นอย่างสวยงาม น้องก็กำลังมากินหญ้ามาเล็มหญ้านะคะ เป็นน้องควายค่ะ น้องควายที่น่ารักตัวก็สวยมากๆเลยค่ะนั่นนั่นนะคะ เริ่มเดินเริ่มขยับแล้วนะคะ พอนิชาแผนกล้องมาเขาก็เริ่มทรงตัวได้สวยนะคะ รู้งานแล้วนะคะ เพราะว่าเจอกันบ่อยๆ แล้วก็มาถ่ายทำกันบ่อยๆนะคะ ทุกคนเดินมาหานิชาแล้วนะคะนิชาอยู่ข้างหน้านะคะเขาน่ารักค่ะน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเขาไม่ดื้อค่ะไม่ซนนะคะ ยืนเข้าแถวทั้งหมดแถวตรงนะคะให้นิชาถ่ายรูปอย่างสวยงามเลยนะคะ ทุกคนดูสิคะความน่ารักส่วนทรงองค์เอวของเขาพอเห็นกล้องก็เล่นกล้องเลยค่ะดูสิคะเห็นไหมคะเล่นกล้องเลยทีเดียวนะคะ ความงดงามของน้องควายเผือกของเรานะคะกระบือเผือกของเรานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูแล้งนะคะ ก็จะมี หญ้าไม่เยอะนะคะ ก็จะมาหากินริมๆตรงริมคลอง ริมหนองน้ำตรงนี้ก็จะมีหญ้าขึ้นมานะคะประปรายนะคะดูสิคะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์น่ารักน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูนะคะสำหรับน้องกระบือควายเผือกของเรานะคะ เห็นไหมคะส่วนทรงองค์เอวของเขานะคะงดงามมากๆนะคะนิชาก็พาทุกคนมาชมนะคะพามาชมน้องเป็นระยะๆนะคะ เพราะว่าเคยพามาแล้วแล้วก็มาบ่อยๆนะคะ มาตั้งแต่ปีกายจนถึงปีนี้ก็อัปเดตเรื่อยๆนะคะ ช่วงหนึ่งห่างเหินไปนะคะ ก็กลับมาดูแลน้องอีกเช่นเดิมนะคะ น้องควายเผือกของเราที่นี่นะคะ ตัวสวยมากๆนะคะ เป็นตัวผู้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ เขาไม่สนด้วยนะคะ เข้าใกล้ได้สบายๆชิลๆเลยนะคะ พอเห็นกล้องเห็นอะไรอย่างนี้เขาก็คุ้นชินนะคะ เพราะว่านิชามาเจอเขาบ่อยๆนะคะเขาคุ้นชินกับหน้านิชาแล้วนะคะ ทุกคนดูสิคะกินเลือกหญ้าริมหญ้าอยู่ตรงบริเวณริมบัวนั่นเองนะคะ ทุกๆคน ริมคลองสระบัวนะคะ เห็นแล้วก็น่ารักน่าเอ็นดูมากๆนะคะ น้องน่ารัก น้องก็เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ เวลาเห็นเราก็จะ เล่นกล้องเห็นไหมคะเดินมาเดินมาอีกแล้วเดินมาอีกแล้วนะคะส่วนทรงองค์เอวอุ๊ยนะคะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะน่ารักน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูมากๆนะคะ ตรงนี้ก็มีหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ให้น้องได้กินนะคะ ก็จะเดินมาหาเราอย่างงี้แหละค่ะเดินมาเดินมานะคะ เดินหันแล้วหันอีกหันแล้วหันอีกอยู่แล้วนะคะทั้งหมดแถวตรงทั้งหมดแถวตรงนะคะ น่ารักจริงๆนะคะดิฉันก็พาทุกๆคนมาชมนะคะน้องควายเผือกน้องควายเผือกก็จะไปอยู่ในแถบนี้ประมาณ2-3ตัวนะคะแต่ตัวนี้จะคุ้นชินกับนิชามากๆเพราะว่าเจอกันบ่อยนะคะบางทีถึงแม้ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรเราก็มาคุยมาเล่นกับน้องนะคะมาทักทายน้องอยู่บ่อยๆนะคะก็ทำให้น้องคุ้นชินกับเราเพราะบางทีถ้าน้องควายเนี่ยถ้าเราไม่คุ้นชินเราก็ไม่แนะนำให้เข้าใกล้นะคะเห็นไหมคะนี่น่ะค่ะน้องก็น่ารักมากๆนะคะเห็นไหมเห็นไหมก็กินน้ำอยู่ริมคลองสระบัวนั่นเองนะคะคลองสระบัวตรงนี้ก็จะเป็นแถบที่นิชาเคยมาถ่ายดอกบัวมาเก็บดอกบัวอะไรประมาณนี้นะคะนี่นะคะทุกคนเห็นไหมคะ น่ารักน่าชมนะคะมีบรรยากาศริมหนองคลองบึงวิวก็สวยน้องกระบือเผือกก็สวยนะคะหรือน้องควายเผือกก็สวยงามมากๆนี่เห็นไหมคะน่ารักน่าชมน่าเอ็นดูกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆเลาะริมคลองหนองน้ำนะคะแล้วก็ลงไปนอนแช่น้ำนะคะถ้าอากาศร้อนๆนะคะเขาก็จะไปนอนแช่น้ำอยู่แถวๆบวกนะคะบวกก็คือแอ่งเล็กๆที่มีน้ำขังนั่นเองนะคะทางอีสานเรียกว่าบวกนะคะนี่นะคะดิฉันก็พามาชมชมไปเรื่อยๆนะคะโอ้บรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะทุกคนนี่นะคะบรรยากาศน้องอูน้องควายนะคะขออภัยน้องควายน้องควายเผือกของเรานะคะทุกๆคน น้องควายเผือกก็เล็มหญ้าอย่างสบายใจนะคะกินไปเรื่อยๆค่ะบรรยากาศยามเย็นนะนี่นะคะทุกคนนี่นะคะเป็นบรรยากาศยามเย็นของพวกเรานะคะเราก็มาทักทายน้องควายเผือกกันไม่ร้อนนะคะถ้าร้อนเขาก็จะไปนอนอยู่ในหนองบัวหรือไม่ก็เป็น บวกควายนั่นเองนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เขาก็สบายๆชิลๆค่ะ